เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณพ่อของซินแสเองนะครับคือเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่พ.ศ. 2530 ต้องบอกว่าเป็นข่าวดังเลยนะครับในข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เนี่ยมีรูปบ้านเรือนไทยรูปหนึ่งแล้วก็ข้อความว่ารับสมัครคนมาดูแลบ้านเรือนไทยโดยมีเงื่อนไข ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถอยู่ครบถึง1เดือนเนี่ยจะมีเงินแล้วก็ที่ดินให้เป็นข่าวฮือฮามากครับในตอนนั้นเองเนี่ยคุณพ่อผมเนี่ยทำงานอยู่ในกรุงเทพเพื่อนเขาเนี่ยชื่อต้อมคุณต้อมเนี่ยตัดสินใจนะครับที่จะลองไปสมัครที่บ้านหลังนี้ดูในวันที่ไปสมัครเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเงื่อนไขในลักษณะเงื่อนไขเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลักๆก็คือข้อที่1จะต้องทำกับข้าวนะครับทุกๆ6โมงเช้าและจะต้องนำกับข้าวที่ทำเนี่ยไปเสิร์ฟที่บ้านหลังใหญ่ก็คือบ้านเรือนไทยอันที่2ครับตอนกลางคืนห้ามออกจากห้องพักของตัวเองไม่ว่าจะเกิดเสียงอะไรก็ตามอันที่3เสื้อผ้าจะต้องเปลี่ยนทุกๆ 6-7 ชั่วโมงคุณต้อมเนี่ยก็ตัดสินใจรับงานนี้เลยถ้าเขาอยู่เกิน3วันขึ้นไปเงินจาก 4,000 จะกลายเป็น 6,000 ยังไงก็คุ้มในช่วงที่เขาเตรียมตัวที่จะเข้าไปทำการเฝ้าเนี่ยแม่บ้านก็เดินมาบอกว่าสิ่งสำคัญเพิ่มเติมที่แม่บ้านลืมแจ้งคือการที่มาเฝ้าไข้บ้านหลังนี้ห้ามใส่สร้อยพระเด็ดขาดห้ามพกพระหรือวัตถุมงคลใดๆทั้งสิ้นมีแค่ตัวเปล่ากับเสื้อผ้า1ชุดเท่านั้นโดยที่แม่บ้านจะเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้คุณต้อมบอกได้ครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วสบายๆเช้าวันรุ่งขึ้นก็นัดให้คุณต้อมมาที่บ้านเรือนไทยหลังนี้ในวันแรกครับคุณต้อมก็สำรวจพื้นที่บ้านมันก็เป็นบ้านเรือนไทยปกตินะก็ทำตามที่เขาบอกครับแล้วก็ข้อห้ามเพิ่มเติมก็คือหลังจากที่นาฬิกาห้องโถงกลางดัง6โมงเย็นแล้วห้ามขึ้นไปบนเรือนใหญ่เด็ดขาดในตอนนั้นนะคุณต้อมก็สงสัยเรือนใหญ่มันมีอะไรก็เลยตัดสินใจลองขึ้นไปสำรวจในช่วงเวลากลางวันในบรรยากาศเวลากลางวันก็เป็นห้องปกติครับแต่มันมีอยู่ห้องนึงครับที่ถัดไปจากห้องโถงกลางเนี่ยถูกล็อกกลอนเอาไว้คุณต้อมก็พยายามที่จะไปดูนะครับแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรก็โอเคเวลาผ่านไปครับจนถึงช่วงเย็นหลังจากที่นาฬิกากลางห้องใหญ่มันดังขึ้นมาคุณต้อมก็นั่งกินดื่มของเขาปกติพอสักพักหนึ่งครับมันมีเสียงเครื่องเล่นแผ่นเสียงมันดังขึ้นมาจากบ้านหลังใหญ่เป็นเสียงดนตรีในสมัยเก่าๆคุณต้อมก็สงสัยเอ๊ะเสียงใครมันเปิดก็พยายามเปิดออกไปดูสิ่งที่เขาต้องประหลาดใจคือบริเวณห้องโถงใหญ่มันมีแสงไฟออกมาจากทางหน้าต่างซึ่งในตอนนั้นเขาเองก็คิดว่าเขาคงจะสับเพ่าจนลืมปิดไฟ ก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าทางผู้จ้างเนี่ยรู้เนี่ยอาจจะไม่จ้างเขาต่อแล้วก็ได้ เงินที่จะได้เนี่ยมันก็หายไปแน่นอน เขาเลยตัดสินใจเดินขึ้นไปที่บ้านหลังใหญ่ ในช่วงที่ระหว่างจะเดินขึ้นนะครับ มันมีเสียงของตกอยู่ในบ้าน คุณต้อมก็พยายามตกใจว่าเฮ้ยเสียงอะไร พยายามหาต้นตอของเสียง ก็รีบขึ้นไปข้างบน สิ่งที่เขาเห็นคือประตูห้องที่ปิดตายกลอนมันถูกเปิดออก แล้วโซ่ครับที่มันคล้องประตูอยู่มันร่วงลงมา เขาก็พยายามที่จะขึ้นไปดูครับ จังหวะนั้นเนี่ยหางตาเขาหันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดที่กำลังจะแต่งงานเป็นเจ้าสาว เดินเข้าไปในห้องสุดท้าย ในช่วงที่ระหว่างกำลังจะเดินไปดูที่ประตูครับ และในจังหวะนั้นเนี่ยประตูข้างหน้าห้องมันเปิดออก สิ่งที่คุณต้อมเห็นคือในห้องนั้นมีโลงศพแก้วอยู่โลงหนึ่ง ในโลงศพแก้วเนี่ยครับมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนอนอยู่ในโลงศพในชุดที่เป็นชุดของเจ้าสาวที่ใส่อยู่ในโลงศพ ในตอนนั้นเนี่ยเขาเองก็ สงสัยแล้วก็ตกใจในเวลาเดียวกันว่า ในเมื่อเขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเลย แต่ทำไมมันถึงมีในใจหนึ่งมันก็กลัว อีกใจหนึ่งก็อยากรู้ เพราะในโลงศพนั้นเนี่ยนอกจากจะมีร่างของหญิงสาวแล้วเนี่ยยังมีแก้วแหวน มีทอง มีอะไรอยู่ในโลงนั้นเลย เขาก็พยายามที่เดินเข้าไปดู ในช่วงที่ระหว่างก้าวเท้าเข้าประตูไปเนี่ยเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ประตูมันปิดลง และร่างของผู้หญิงที่เป็นเจ้าสาวกลับลุกขึ้นมาครับ แล้วหันมามองหน้าเขา แล้วก็พูดประโยคนึงว่า มึงจะมาเอาอะไรของกู มึงออกไปเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นเนี่ยตัวของคุณต้อมเองเนี่ยก็ปะทะกับแรงผลักอะไรบางอย่างนึงทำให้เขาล้ม แล้วก็พยายามที่จะวิ่งออกมาครับ แต่ทันทีที่เขาจะวิ่งเนี่ยมันก็มีเหมือนบางอย่างเนี่ยมาดึงตัวเขาไว้ สิ่งที่เขาหันไปเจอก็คือร่างของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจับอยู่ที่ต้นขาเขา สายตาหนึ่งเนี่ยก็เหลือกไปเห็นบริเวณห้องโถงกลาง คือผู้หญิงร่างนั้นเนี่ยกำลังห้อยหัวลงมาจากเพดาน ในสภาพที่ร่างกายเนี่ยเละไปหมดเลย ตัวของคุณต้อมเองเนี่ยหมดสติไปเลยครับ จนในเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยทางแม่บ้านเนี่ยก็เข้ามาเจอคุณต้อม ในลักษณะที่คุณต้อมอยู่มุมห้อง ตัวสั่นแล้วหวาดกลัว ผมที่หัวร่วงออกมาเลย กลายเป็นคนหัวล้านเลย หลังจากนั้นก็นำตัวของคุณต้อมครับส่งโรงพยาบาล คุณพ่อผมก็ไปดูแล แล้วก็ได้ทราบประวัติ คือบ้านหลังนี้กำลังจะเป็นเรือนหอให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่หนึ่งครับ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างมีฐานะ หลังจากวันที่แต่งงานคืนนั้นเลยคืนส่งตัวเข้าหอ ตัวของผู้ชายเนี่ยก็ได้ขับรถจะกลับมาที่นี่ แต่ปรากฏว่าด้วยวิสัยทัศน์ฝนตกหนักทำให้รถเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าทำให้ร่างของผู้ชายเนี่ยเสียชีวิตทันที แต่ตัวของเจ้าสาวเนี่ยกลับรอด พอเจ้าสาวทราบเรื่องว่าตัวของเจ้าบ่าวเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในรถเนี่ยในคืนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยจึงตัดสินใจใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยกรอกปากตัวเองแล้วปิดชีพลง คุณพ่อของเจ้าสาวเนี่ยทำใจไม่ได้ครับ ก็เลยนำร่างของลูกสาวมาใส่ชุดเจ้าสาวแล้วนอนอยู่ในโลงแก้วโลงนั้น แล้วก็ประกาศหาคนเนี่ยมาดูแล ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกครับ เพราะเวลาผ่านไปร่างของเจ้าสาวเนี่ยกลับไม่เน่าเลย ยังมีเล็บเส้นผมที่งอกมาปกติ และในช่วงเวลาต่อมาครับ ก็มีหลายคนที่ไปดูแลในบ้านหลังนั้น และก็ต้องพบเจอเหตุการณ์หลอนๆนี้ จนในที่สุดบ้านหลังนี้ครับ เกิดเหตุไฟไหม้วอดทั้งหลัง แต่สิ่งที่คนแถวนั้นเล่าให้ฟังคือ เขาพบเห็นเจ้าสาวจุดไฟเผาบ้านของตัวเอง สำหรับความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าเจ้าสาวคงไม่อยากให้ใครเนี่ยมายุ่งกับร่างกายของเขา แล้วก็ทรัพย์สมบัติ เพราะหลังจากเหตุการณ์นี้มีคนที่ไปล่าท้าผีไปเพื่อที่จะพิสูจน์ความจริงทำให้ดวงวิญญาณเนี่ยอาจจะไม่สงบครับ แล้วก็ทำการเผาบ้านเรือนไทยหลังนั้น ทุกวันนี้พื้นที่ตรงนี้ปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์การค้า ไปเรียบร้อยแล้วครับ